ถ่ายยังถ่ายแล้วเอาละถ่ายแล้ว นี่ดีขณะนี้เรามาชมการแข่งรถแข่งนะครับ
สามสี่
เอาเลยนะเบอร์โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไปไป
ตั้งไหมตั้งไหมตั้งลำแม่เมื่อ ตะกี้ขนาดมันไปเลยแหละ
ยัง
นักเข้าแข่งขันมาจาก
เอาให้ลองกันรอบนึง
สวายจีครับ
ลองกันรอบนึง
สวายจีกับน้องตายุย น้องตายุยลองรถนะครับโอ้โหน้องโอ้โหโอ้โหน้องตายุยลองรถโอ้โหโอ้โหโอ้โหกลับด้วยโอ้โหน้องตายุยโอ้โห น้องตายุยลองรถครับเอาละ
โอ
โอเคครับเข้าจอดเป็นที่เรียบร้อยเอาละครับ
้ โห
เริ่มเก่งเริ่มเก่งแล้ว
ยัง
เจอกันสวายจีครับ
ขอที
สามสี่
ไปโอ้โหออกแล้วนะครับ โอ้โห เอาแล้วครับน้องตะโยยกลับรถโอ้โหตามด้วยสวายจีก เอา เอาเอาแล้วครับอ๋อน้องตะโยยน้องตะโยยมาแล้ว
โอ้ยลงลงลงโอ
โอ้ โอ้
้ ลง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 เลยสิ
แต่แต่ไอ้ที่สู้สู้ไม่ได้นี่
เหมือนตามตูดกันคืออย่างนี้เมื่อกี้นี้
เอ อ
ไอ้ที่ลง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 ไปลงไปลงไปกดถอยนะ
โอ้ เออ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เก่งไงกำลึงหลัง
เออรอบรอบสุดท้ายครับรอบสุดท้าย
รอบไหนรอบไหนกูกูกูไหน
รอบตัดสินรอบตัดสินครับ
โอ้ เอา
เอาละครับ
ตรงนี้
เอา
เดี๋ยวรีโมทไปที่แขวะ
เอาละครับ
สามสี่
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหโอ้โหเบียดโอ้โหโอ้โห กลับรถโอ้ เออโอ้โหรอบสอง
โอ้
เอาอย่างนี้ อ่ะ